พรรคร่วมนะจากคดีของนายกเศรษฐาเนี่ยฮะมันจะกระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลหรือไม่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูล ยืนยันว่าตอนนี้มันยังไม่มีอุบัติเหตุอะไร การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปตามปกติครับไม่มีอะไรต้องกังวลจนเกินเหตุ
ที่รองรับสำหรับอุบัติเหตุทางการเมืองอะค่ะ เราได้วางไว้บ้างไหมคะ เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
มันยังไม่มีอุบัติเหตุเลย การบริหารราชการแผ่นดินยังดำเนินดำเนินไปได้ตามปกติทุกอย่างนะครับแล้วก็ การทำงานร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลก็ก็ยังเป็น เอ่อเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ก็ก็ไม่น่าจะต้องไป กังวลอะไรจนเกินเหตุ
ผลผลออกมาห้าสิบห้าสิบเนี้ยมันกระทบกับการทำงานไหมครับทำให้อะไรอย่างเงี้ยความเชื่อมั่นในการทำงาน
อะไรนะ
ความเชื่อมั่นในการทำงานเพราะผลมันก็ยังวิเคราะห์ได้ว่าห้าสิบห้าสิบ
ผม ผมว่า เรื่องความเชื่อมั่นในการทำงานก็ต้องขอเรียน พี่น้องประชาชนว่าต้องต้องเชื่อมั่นรัฐบาลชุดนี้รัฐบาลชุดนี้รัฐมนตรีทุกคนทำงาน อย่างหนักนะครับแล้วก็ทำงานตามนโยบาย ของทั้งพรรคตัวเองของทั้งนโยบายรัฐบาลนโยบายนายกรัฐมนตรีนะครับ เอ่อแล้วก็ยังสนับสนุนนโยบายซึ่งกันและกันอยู่ แล้วก็เราก็ ก็ มีความตั้งใจที่จะทำงานนะครับรับใช้บ้านเมือง อยู่ ทุกขณะทุกขณะอยู่แล้ว
อาจจะพวกเกียร์วงเกียร์ว่างเนี่ยมันจะมีบ้าง
ไม่มีเกียร์ว่างจากใคร
พวกใคร
ผมว่าไม่นะข้าราชการประจำท่านก็ต้องทำงาน
องค์กรอื่นๆว่า ก็อาจจะเห็นว่านายก
ตามหน้าที่ก็คือทำตามนโยบายของรัฐบาลของรัฐมนตรี นะครับ ผมผมคิดว่าเราอย่าเพิ่งไป คาดเดาอะไรจนเกินไป ข้าราชการประจำจะไปเกียร์ว่างได้ยังไง ไม่มีรัฐบาลชุดนี้ก็มีรัฐบาล
นอกจากนี้ยังยืนยันนะครับไม่ได้มีการเตรียมแผนสองแผนสามอะไรไม่มีมีแต่แผนหนึ่งคือเศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งนี่รองนายกหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ